สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับผมเขยลาวบ่าวทวนนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม มื้อนี้ก็มีเมนู
แค่มันยังเปียกเปลี่ยนกางเกงนอนเร็ว แล้วเก็บมันหนาวเร็ว
แบบแซ่บๆครับผมมื้อนี้เมนู
เพื่อน
มื้อนี้ก็มี ลาบเลือดครับผมมื้อนี้ เป็นมื้อเมนูเด็ดเลยนะครับผม ก็คืออยากมื้อนี้ลาบเลือดมื้อนี้มี ลุงเพิ่นมาเล่นนำมาจากบ้าน ก็เลย จัดเมนูลาบเลือดแซ่บๆขมๆ จั่งใดก็จัดเลยครับผม เฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้ กินข้าวเที่ยงนำกัน ยกข้าวเลยตัวแจ่วขมๆนี่โอ้ แซ่บครับผม เมนูนี่ เมนูยอดฮิตเด้ เป็นผักกับมะระมะระขี้นกอะโอ้แซ่บครับผม ตุ้ยเลยใส่ลูกโดดสักหน่อยหนึ่งนะครับผมใส่กระเทียมสักหน่อยหนึ่งนี่โอ้ คำข้าวใหญ่ๆ ตุ้ยเอาเลย แต่ว่าเนื้อเพิ่นก็เนื้อนี่ซื้อครับผมไปซื้อให้เพิ่นเฮ็ดให้ซื้อนำร้าน บ่ได้เฮ็ดเอง ซื้อร้าน อีสาน ลาบก้อยส้มตำแซ่บเพิ่นเฮ็ดแซ่บร้านนี้ เนื้อเพิ่นก็สับให้อย่างดีเลยสับละเอียดเลยอย่างดีเลยแบบว่า แทบไม่ต้องยำอะเนื้อเพิ่นสับมานะ บอกเพิ่นเผ็ดๆขมๆสักหน่อยหนึ่งนี่โอ้ กินมะระใส่นี่ก็แซ่บเลยแหล้วผมคำใหญ่ๆเลยข้าว เฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่หิวข้าวนี่ใส่อย่างเดียวเลย บ่ค่อยได้กินนะครับผม เล็กซกเล็กบ่ค่อยได้กินดอกซกเล็ก
ยังไม่ได้
ผมดีขนาดนี้
ขมบ่ดังมาขมๆเนี่ย
เขาต้องแซ่บ เขาซับให้ละเอียดเลยแซ่บ
รสชาตินะ
ก้อยสุกก็แซ่บ ลูกโดดนะครับ เผ็ด สุดยอดเลย จะกึบได้เนาะ
กับภาษา
สิตำเฮ็ดกินกว่า
หยอดเลย
อย่ารถรถ น่ะน่ะ น่ะ เอาไปก่อน
เตาไฟเล็กหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
โป่งเลยแหละ
เดี๋ยว
มันก็ใหม่ได้ละมือนี่ใช่แล้ว
ก่อน
เอาหวานน้ำจระเข้ไม่ได้เลยเหรอ
สูนสูน
นี่สู้นี่จน นี่เห็นมั้ย จนพก เอาหวานมาใส่มันหอมดูดูเด้อ
เอาแม่เบลไปหวานให้น้องข้างอย่างกันแล้วข้างของข้างเด้อ ถ่ายไปหอมๆจับตัว สูนแขนเลยมัน
ไหนล่ะมาต่อขาไปมา เดี๋ยวไปจับเด้อก่อนเด้อ แม่จะบ่เบิ่ง เผ็ดหาเลยครับ ใส่ลูกโดด สุดยอดเลยครับ เอาก่อนเดี๋ยว ไม่ค่อยได้กินลาบเลือดครับผม นี่ลุงเพิ่นมาแต่ บ้าน เลยจัดให้เพิ่น เพิ่นอยาก จับเด้อ ปลาเผ็ดหาเลย ใส่พริกเม็ดหนึ่งเผ็ดเผ็ด จะกึบในที่สดเลยน้องดันเนาะ ไอ้จะกึบเนาะที่สด
อย่าไปแตะมันจะโดนอีก
สดแสบเลยเนาะ
เยอะ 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 ให้พี่เบลเป่าให้ไปให้เบลเป่าให้นะเบลเป่ามือให้หน่อยเบลเอ้ย เป่ามือให้หน่อย
เป่าเองหรือไม่
นี่มันสดตักเลยเนาะ มันสดตักเลย
มาเดี๋ยวเป่าให้
เอาสอนนี่น้องดัน
นะ
ไม่ใครกินข้าวไว้กินบ่เบิดหรอกเอาขัวเลย
ตัวขวดจงไว้เขาดูเด้
นะ
ไอวินเอาลาบูบูนี่ เอา
อร่อยเลย อืม อืมแซ่บ
สอนใส่ได้
ขาดไปเลย ทำยังไงเลย
อย่าเพิ่ง
อืม
กับข้าวเที่ยงครับผมเฮ็ดงานที่เก่ามื้อนี้ บ่ได้เยอะ กัดแต่กระเทียมหน่อยนึง
อืม
กำลังดี
ผมสุดยอดได้นะ
เดี๋ยวเอามาตำเลย
ไม่
นี่เบล
สุดยอดเลยแบบนั้น
เบล มามาสิตา
หอนมือเอามาใส่อีกไหม
ของขาวมาให้น้องเนี่ยนะ ของขาวมาให้น้องไปนะ มึงมาสิตาเฮ็ดให้กับแสบมึง
เอากุ้งมาให้นี่
เสือปุ่นเนาะ เดี๋ยวว่ามันหามันตามหนู
ไปกินกุ้งไปกินกุ้งไปกินกุ้ง นี่เอากินกุ้งนี่ จุ้ง
แซ่บ
อร่อย อร่อยมากเลยหยิบมาเลย
เฮ็ดหาได้บ้างเอาก็ฮ้อน เอาก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ดแบบนี้โอ้ ใส่กันนัวได้บ่เนาะ
หนึ่งใหม่ๆเนาะ
เอาก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ดครับผม กัดกระเทียมเข้าไปก็แสบปากอยู่ฮะแสบ
แซ่บ หวาน ต้มหมู ไปกินเลย ตำเห็ดไข่ แซ่บ กินไหมเบล
ตำเห็ดไข่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ
เอามานะ โอ้ เผ็ดอ่ะ ส่วนเผ็ดอ่ะ
เอาเบล เออ สวย
เอาเบล
เอาเบล ตำเห็ดไข่มันก็แซ่บ
แม่นตำเห็ดไข่
เดี๋ยวจับไม่ถึงรีวิวบัน ตำเห็ดไข่มันก็แบบ
เออ มันจุ่ม มันจุ่ม จับไม่เบล เข้าไป ก้อย แซ่บปะ
พอนางก็เห็น แม่นางก็เห็นอีเป็ดอยู่เด้ กินข้าว ตำเห็ดไข่มันก็อร่อย แซ่บ ถ้าว่าผักอันนี้กินกับลาบแซ่บเลย
นั่นสิ มันก่อยผัก
ตำเห็ดไข่แซ่บ
สิ
มาเลย พออิ่มเลย
อิ่ม
อิ่มไหม
ฮ้อนปาก
มาเด้อ
มากินไม่เยอะ
อะไร ไอริน อะไร ไอรินจะเอาอะไร ไอรินจะเอาอะไร เอามา เอามา
มันแซ่บ
มันแซ่บมันเนี่ย สุดยอดที่เขาวันนี้
เปรี้ยว แม่ ไอ้นั่นเปรี้ยว
แม่บ่เปิดให้นะ มาเปิดเอง ให้น้องเฮ็ดเอง มันแซ่บ
อืม
ไปจะกระทอดเอาเนื้อไปน้ำหนังเดียวกับมี่ นั่นเนื้อแดดเดียวมี่ ไม่ตูด หนังกับมี่
อืม อันนี้ผมชอบ
อร่อยไหม
ครับมันก็คือเขามาอยู่อะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวคุณเขาแล้วโทษทำ ก็น่าจะไปหาทำบุญกัน
นะครับทำบุญให้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เอาครับเบล ที่เป็นบ่
ขายมาเลย บอสกินอ่ะ
อื้อหือ
เว้ย เออ บอสกินขา
อ่าจ่าได้ไหม
แซ่บจังใกล้
<laughs> เห็นมาไหม ฮะ
เป็นหนังว่าบิว
เห็น
เห็นยัง
มันยุ่มหน่อยเห็นค่ะ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
ไอ้ดียืนกินนม อร่อยไหม
เอาตัวนี้เกี่ยงเลย
แต่เพิ่นมาส่ง
จังได๋ถ่ายคลิปนี่ก็ขอ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิป จังได๋ก็ขอขอบคุณครับผม